ใครจะเริ่มก่อน โอเคครับต้องถัง
ก็ยกมือพูด
ครับ ถ้าสมมติว่าถังไม่ได้ไปต่อ ก็ขอให้เพื่อนๆน้องๆทำต่อไปและตั้งใจต่อไปครับ สู้ แทนถังแล้วก็สู้แทน คนที่ออกไป ด้วยแล้วก็สู้แทนคนที่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
สอง
ดูสายตากดดันมาก
ยัง กดดันมากอ่ะ ค่ะถ้าสมมุติว่ามุกไม่ได้ไปต่อ
ครูไม่ได้ยินน่ะ
ก็ ก็ ไม่ไม่ก็ละ
เป็นสาวทวีก็
ถ้าไม่ถ้ามุกไม่ได้ไปต่อ ก็ตอนแรกก็อยากบอกว่าขอบคุณทุกคน กับมิตรภาพดีๆ ให้คอยดูแล ค่ะ อยากให้สู้ๆเพราะว่า เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายแล้วของ เอ เอฟ สิบ ที่เราอยู่ด้วยกัน อืมก็อย่าเครียดค่ะแล้วก็ทำให้เต็มที่ ก็เก็บภาพในบ้านนี้ไว้ เพราะว่าออกไปก็ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ ก่อนจะพูดอะไรนะลืม ที่สำคัญก็วีคสุดท้ายก็อยากให้มีความสุข ในบ้าน เก็บทุกอย่างให้ ให้ได้ได้เยอะที่สุดความรู้แล้วก็ความทรงจำมิตรภาพเรื่องราวดีๆก็ทำให้เต็มที่ อืม
ก็ จริงๆ